ครูนิดสอนวิทย์
สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตสามารถแบ่งได้ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 กลุ่มพืช 2 กลุ่มสัตว์ และ 3 กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ เรามาดูรายละเอียดทั้ง 3 กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่การเคลื่อนที่ด้วยตนเองนั้นไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ต้นทานตะวัน ต้นเฟิร์น ต้นไผ่ และต้นมะเขือเทศค่ะ กลุ่มสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ เช่น ช้าง ลิง ปู และดาวทะเลค่ะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ เช่น เห็ดรา จุลินทรีย์ ราขนมปัง และแบคทีเรียค่ะ ความหลากหลายของพืชนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทก็คือพืชมีดอกและพืชไม่มีดอก พืชมีดอกเนี่ยเมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ มีส่วนประกอบคือรากลำต้นใบและดอก พืชดอกมองเห็นได้ชัดเจน บางชนิดมีดอกขนาดเล็ก พืชดอกจะใช้ลักษณะของรากลำต้นและใบเป็นเกณฑ์ จัดกลุ่มพืชได้นะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนพืชไม่มีดอกนะคะ มีลักษณะเป็นพืชที่ไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิต ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ มีส่วนประกอบคือ ราก ลำต้น และใบค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของพืชดอกนะคะ พืชดอกสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทก็คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีกลีบดอกทวีคูณ 3 ส่วนกลีบดอกของใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีจำนวน 4-5 หรือทวีคูณ 4-5 ลำต้นของใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นเนี่ยจะเห็นข้อป้องชัดเจน ส่วนลำต้นของใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะไม่เห็นข้อป้องชัดเจนนะคะ ใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีลักษณะใบเรียวแคบเป็นเส้นขนาน ส่วนใบของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเป็นใบกว้าง เส้นใบจะเป็นร่างแห ใบเลี้ยงนะคะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะมีใบเลี้ยงเพียงแค่1ใบนะคะในระยะที่งอกออกจากเมล็ด ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่นะคะจะมีใบเลี้ยง2ใบ รากของใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีระบบรากฝอย ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่จะมีระบบรากแก้วค่ะ ต่อมานะคะ ความหลากหลายของสัตว์ ความหลากหลายของสัตว์สามารถแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ 1. สัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเรียงต่อกันเป็นข้อๆ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกาย อย่างเช่น นก ปลา ลิง กิ้งก่านะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย แต่มีลำตัวลักษณะอ่อนนิ่ม อย่างเช่น ไส้เดือน ปลาหมึก แมงกะพรุน ปลาดาว เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูรายละเอียดนะคะ แต่ละประเภทของกลุ่มสัตว์เลยนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ สามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภทก็คือ 1 กลุ่มปลา กลุ่มปลาเนี่ยจะเป็นสัตว์เลือดเย็น มีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวค่อนข้างแบน เพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำนะคะ กลุ่มที่ 2 คือสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกเนี่ยจะเป็นสัตว์เลือดเย็น มีขา2คู่ ไม่มีขน ไม่มีคอนะคะ ต่อไปกลุ่มประเภทที่ 3 ก็คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานก็จะเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันนะคะ ผิวหนังหนา มีเกล็ดแห้งปกคลุมลำตัว มีกระดองแข็งหุ้มลำตัว กลุ่มที่ 4 กลุ่มนกนะคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีขา2ขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า และมีปีก1คู่ ร่างกายปกคลุมขนเป็นแผงนะคะ หรือปุยเนี่ย ปากจะมีจงอยแหลม ไม่มีฟันนะคะ กระดูกทั่วร่างกายจะเป็นโพรงกลวงและเบานะคะ นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้นกเนี่ยสามารถบินในอากาศได้นะคะ ถุงลมเนี่ยจะติดปอด กลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จะเป็นสัตว์เลือดอุ่น มีลักษณะพิเศษคือ ตัวเมียจะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อน มีขนเป็นเส้นผมนะคะ ปกคลุมตามร่างกาย มีหูและใบหูค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่ 2 สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งได้เป็น 7 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ฟองน้ำ ฟองน้ำจะมีลักษณะคล้ายพืช เกาะติดอยู่กับที่ ลำตัวเป็นโพรง มีช่องเปิดด้านบน มีรูพรุนโดยรอบ 2. สัตว์ที่มีลำตัวกลวง ลำตัวเนี่ยจะใสคล้ายวุ้น มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก ตรงกลางลำตัวจะเป็นโพรงนะคะ อย่างเช่นแมงกะพรุน 3. หนอนและพยาธินะคะ ลำตัวมันจะนิ่มๆ กลมยาว ไม่มีขา ผิวเรียบ ไม่เป็นป้องนะคะ 4. สัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องนะคะ ลำตัวเนี่ยจะกลมยาวเลย เป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกัน ผิวหนังเปียกชื้น อย่างเช่นไส้เดือนนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 5 นะคะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระ ลำตัวจะเป็นหยาบขรุขระ มีสารหินปูนเป็นองค์ประกอบ ไม่มีส่วนตัว ลำตัวแยกเป็นแฉกนะคะ อย่างเช่น ปู ประเภทที่ 6 หอยและหมึกทะเลค่ะ จะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัว เคลื่อนที่โดยใช้หนวด อย่างเช่น ปลาหมึก และประเภทที่ 7 นะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ จะมีลักษณะมีขาต่อกันเป็นข้อๆ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะคะ อย่างเช่น แมงป่องนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ การจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มก็คือกลุ่มพืช อย่างเช่น ผักกาด ต้นทานตะวัน ต้นกุหลาบ กลุ่มสัตว์ อย่างเช่น สิงโต ลิง ยีราฟ ม้าลาย และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ อย่างเช่น เห็ด ยีสต์ จุลินทรีย์ แบคทีเรีย รา นะคะ พืชนะคะก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1 พืชมีดอก 2 คือพืชไม่มีดอก พืชมีดอกนะคะ ก็คือเมื่อมันโตแล้วเนี่ยมันจะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ส่วนพืชไม่มีดอกนะคะ ตลอดระยะเวลาในการเจริญเติบโตของมันเนี่ยในการดำรงชีวิตของมันเนี่ยมันจะไม่มีดอกเลยนะคะ พืชมีดอกนะคะ มันก็สามารถแบ่งแยกย่อยลงมาอีกนะคะ ก็คือแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ กลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภท ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ แบ่งได้เป็น 5 ประเภท คือ 1. กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มนก 5. กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ถ้าเราจัดกลุ่มโดยใช้สัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดเย็นเป็นเกณฑ์นะคะ เราสามารถจำแนกได้ดังนี้ค่ะ สัตว์เลือดเย็นนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มปลา กลุ่มครึ่งบกครึ่งน้ำ และกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ส่วนสัตว์เลือดอุ่นนะคะ ก็จะมีกลุ่มนก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแบ่งได้เป็น 7 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ฟองน้ำ 2. สัตว์ที่มีลำตัวกลวง 3. หนอนและพยาธิ 4. สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง 5. สัตว์ทะเลผิวขรุขระ 6. หอยและหมึกทะเล 7. สัตว์ที่มีขาเป็นข้อค่ะ เด็กๆคะ อันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย จัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ ระหว่างกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ ภาพต่อมานะคะ อันนี้ภาพอะไรเอ่ย ภาพดอกดาวเรือง เอ๊ะแล้วดอกดาวเรืองเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นะ แล้วดอกดาวเรืองเนี่ย ถ้ามันอยู่ในกลุ่มพืชมันจะเป็นกลุ่มที่มีดอกหรือไม่มีดอกเอ่ย ติ๊กตอก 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 ภาพที่ 3 นะคะ ที่นักเรียนเห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ย แน่นอนแหละ มันต้องเป็นกลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่มพืชนั่นเอง แต่คุณครูอยากทราบว่ามอสจัดอยู่ในกลุ่มพืชที่อยู่ในประเภทมีดอกหรือไม่มีดอกเอ่ย คิดคำตอบไว้เลยนะคะ ภาพที่ 4 นะคะ นักเรียนเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ย ที่อยู่ในท้องทะเล มีหนวดเยอะแยะเลย นี่คือภาพปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกจัดอยู่ในกลุ่ม นักเรียนคิดว่าปลาหมึกจัดอยู่ในกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์คะ นักเรียนช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ และปลาหมึกเนี่ยมันมีกระดูกสันหลังไหมนะ ต่อมานะคะจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือภาพโลมานั่นเองค่ะ โลมาจัดอยู่ในกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์คะ และโลมาเนี่ยมันมีกระดูกสันหลังไหมนะ มีหรือไม่มีกระดูกสันหลัง ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบนะคะ ที่คุณครูได้ถามนักเรียนไปสักครู่นี้นะคะ ตั้งแต่ภาพที่ 1 ถึงภาพที่ 5 เลยนะคะ และอย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามลงในสมุดนะคะ หรือกระดาษก็ได้ แล้วส่งไปที่กลุ่มไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ คุณครูจะตรวจคำตอบให้กับนักเรียนเองนะคะ ว่าตอบคำถามคุณครูถูกหรือเปล่า เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ของเด็กๆด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ